สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะ เราจะไปขายกะเพราไข่ดาวกัน ตอนนี้ก็เวลาตีห้าครึ่ง เราก็เตรียมตัวออกจากบ้านกัน ของเราเตรียมขึ้นรถไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก่อนออกก็มีของที่ต้องเตรียมขึ้นอีกนิดหน่อย เอาของขึ้นรถเสร็จแล้วไปกัน เราก็มาถึงที่ขายของประมาณตีห้าครึ่งกว่าๆ ใช้เวลาเตรียมของตั้งร้านก็ประมาณอีกครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ใกล้เวลาหกโมงเช้าแล้ว เนื่องจากเป็นวันแรกนะทุกคน เราก็งงๆกับการตั้งร้านนิดหน่อย แต่ก็จัดร้านผ่านไปด้วยดี อันนี้เป็นเราจะกะเพราหมูกันแล้ว ที่ร้านเราก็มีกะเพราหมู เผ็ดธรรมดา เผ็ดมาก แล้วก็หมูทอดกระเทียมพริกไทย อันนี้ก็หน้าตา กะเพราของเรานะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทย กว่าจะ ผัดครบทุกอย่างก็ล่อเข้าไปหกโมงครึ่งน่าจะได้ อันนี้เป็นวันจันทร์ปกติ คนที่จัดตลาดให้เราจะให้เราลงวันจันทร์แล้วก็วันพุธ อันนี้ก็เป็นการห่อครั้งแรกของเราเหมือนกัน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สัมภาษณ์แม่ค้าหน่อยครับ วันนี้เป็นวันนี้เป็นวันแรกนะที่เรามาขายกะเพราตรงตลาดเลซิตี้เป็นตลาดตอนเช้านะครับ
เหลือไม่เยอะ
ก็ อ่าเป็นตลาดตอนเช้าเราเริ่มมากันประมาณมาถึงนี่ก็ตีห้าครึ่งนะครับ
หมูทอดเราอร่อยนะแต่คนยังไม่ค่อย
สัมภาษณ์ความรู้สึกของแม่ค้าหน่อย
สนุกดีค่ะแก้เซ็งได้
เป็นไง
ขาย ขายได้อยู่วันนี้ขายได้ประมาณหนึ่งพันนะคะวันแรก หนึ่งพันบาททวน พรุ่งนี้จะมาใหม่
อันนี้ก็ดู
พรุ่งนี้ไม่มีตลาดนัดอาจจะได้น้อยกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องลอง
อันนี้ก็มาดูตอนนี้เราเหลือไม่มากนะ
เอาหมู วันนี้หมูหกโล หมูทั้งหมดหกโลวันนี้
นี่เราเหลือไม่มากนะ อันนี้เป็นกะเพราเผ็ดพอดี เหลือประมาณเท่านี้ กะเพราเผ็ดคูณสองนะ เหลือประมาณเท่านี้ อันนี้เป็นหมูหมูกระเทียม หมูทอดกระเทียม วันนี้ไข่ดาวก็ขายดีนะ
ดาวแผงหนึ่งหัว
ไข่ดาวขายดีมาก